สวัสดีคุณผู้ชม The Reporters นะคะ รายงานสดกับคุณผู้ชมที่บริเวณด้านหน้าตึกสตง.ที่ถล่มหลังเกิดเหตุแผ่นดินไหวเมื่อวันที่ 28 มีนาคมที่ผ่านมานะคะ ก็มา รายงานความเคลื่อนไหวณจุดนี้นะคะคุณผู้ชมต้องบอกว่า มีความเคลื่อนไหวตั้งแต่ในช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะโดยเจ้าหน้าที่เนี่ยขณะนี้ก็มีการทำงานกันอย่างต่อเนื่องนะคะคุณผู้ชมแม้ว่าในวันนี้จะเป็นวันที่ 15 เมษายนซึ่งก็เป็นเทศกาลสงกรานต์นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยว ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงหน้าในขณะนี้นะคะเจ้าที่มีการใช้ในส่วนของรถแมคโครนะคะเครื่องจักรขนาดใหญ่ในการทำงานทั้งการขุดเจาะแล้วก็การนำในส่วนของเศษปูน ตัวเหล็กแล้วก็แผ่นปูนนะคะคุณผู้ชมที่เกิดการถล่มลงมาในวันที่ 18 ที่เรารายงานไป เร่งเคลียร์ความสูงของตัวซากตึกที่มีการถล่มลงมานะคะต้องบอกว่าเป็นความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นนะคะก็ทั้งตลอด ระยะเวลาคุณผู้ชมก็มีการเร่งเคลียร์ในส่วนนี้อยู่แล้วนะคะ ตรงนี้เนี่ยมีการเปิดใช้ เส้นทางแล้วนะคะคุณผู้ชมที่เป็น อีกฝั่งตรงข้ามกับทางอาคารที่ถล่มนะคะเพื่อที่จะลดปริมาณการแออัดเพราะว่าส่วนนี้ก็อยู่ติดกับทางหมอชิดด้วยที่อาจจะ ในช่วงเทศกาลต่างๆที่มีพี่น้องประชาชนมาใช้เนี่ยก็อาจจะทำให้ลำบากในการเดินทางนะคะก็ขณะนี้ก็มีการเปิดเส้นทางก็มีการเปิดมาหลายวันแล้วนะคะแล้วก็ตอนนี้ที่เรารายงานกันอยู่ฝนก็ตกลงมาด้วยนะคะแม้ฝนจะตกแต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็ยังคงทำงานกันอย่างต่อเนื่องมีการระดมฉีดน้ำนะคะคุณผู้ชมเข้าไปเพื่อที่จะลดในเรื่องของปัญหาฝุ่นแล้วก็ตัว ผงปูนเนี่ยค่ะที่เมื่อมีการเจาะมันก็จะมีฝุ่นนะคุณผู้ชมในส่วนนี้ก็ มีการใช้การฉีดน้ำเข้าไปเพื่อช่วยไม่ให้มันคละคลุ้งไปด้วยนะคะคุณผู้ชม นี่นะคะ อย่างที่เรารายงานไปคุณผู้ชม ตอนนี้เนี่ย เรียกได้ว่าทำงานกันอย่างต่อเนื่องแม้ว่าฝนจะตกนะคะเดี๋ยวซูมเข้าไปให้เห็น ใกล้ๆฝนตกนะคะคุณผู้ชมตอนนี้ มีคุณผู้ชมถามเข้ามาว่าฝนตกไหมฝนตกนะคะขณะนี้จะเห็นเครื่องจักรที่กำลังทำงานอยู่เป็นตัวรถที่ใช้ขุดเจาะแล้วก็รถแมคโครขนาดใหญ่ขนาดเล็กก็มีการทำงานกันอยู่มีทั้งจากภาคเอกชนนะคะแล้วก็ของภาครัฐของทาง ทหารเนี่ยก็มีการสนับสนุน เครื่องมือเข้ามาด้วยนะคะเจ้าหน้าที่ด้านนอกก็จะเป็นเจ้าหน้าที่เทศกิจในการดูแลในเรื่องของความเรียบร้อยด้านในก็จะมีทั้งเจ้าหน้าที่อาสาสมัครเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่ยังคงทำงานกันอย่างต่อเนื่องซึ่งเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาต้องบอกคุณผู้ชมนะคะว่าทางรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครรองศาสตราจารย์ทวิดากมลเวชมีการให้สัมภาษณ์นะคะภายหลังการประชุมสถานการณ์ประจำวันโดยระบุนะคะว่าเมื่อคืนนี้เนี่ยได้มีการเคลียร์ในเรื่องของความสูงของซากอาคารดังกล่าวในทุกๆโซนทั้ง A B C และ D นะคะต้องบอกว่าจะมีการแบ่งกันเป็น4โซนนะคะคุณผู้ชมซึ่งมีการเคลียร์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นไปตามแผนแต่ปัญหาตอนนี้คือเส้นเหล็กบางจุดที่ขวางไม่สามารถทำให้เจ้าหน้าที่ทีมกู้ภัยลงไปสำรวจตามโครงสร้างต่างๆวันนี้นะคะจึงมีการนำเครื่องจักรตัดเหล็กเพิ่มจำนวน1คันค่ะเพื่อให้การค้นหาและรื้อถอนมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และตอนนี้เนี่ยเหลือยอดความสูงของซากอาคารที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยประมาณ 19 เมตรนะคะซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาก็มีการพบในส่วนของร่างผู้เสียชีวิต 2 รายบริเวณโซน C รวมถึงชิ้นเนื้ออีกจำนวน 24 ชิ้นโดยได้มีการนำร่างผู้เสียชีวิตและชิ้นเนื้อทั้งหมดเนี่ยไปพิสูจน์อัตลักษณ์ที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจและเช้าวันนี้ค่ะทาง กองพิสูจน์หลักฐานนะคะคุณผู้ชมว่าปถ.ได้ยืนยันเพิ่ม 1 คนจากการตรวจอัตลักษณ์บุคคลนะคะ ตอนนี้เนี่ยมีผู้เสียชีวิตรวมทั้งสิ้น 44 คนบาดเจ็บ 9 คนและสูญหายอีก 50 คนนั่นเองค่ะ ส่วนเรื่องของการพิสูจน์อัตลักษณ์จากรายชื่อที่ได้จากสตง.เนี่ยทั้งหมด 103 รายตอนนี้นะคะพบแล้ว 91 ราย ยังมีรายชื่อที่ยังตกหล่นอยู่ซึ่งตอนนี้มีการประสานกับทางเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานนะคุณผู้ชมให้ ตรวจสอบนะคะว่า เป็นอย่างไรแล้วก็เชื่อว่าน่าจะสามารถติดตามได้ทั้งหมดรวมถึงจะให้สำนักงานต่างประเทศของทางกทมเนี่ยประสานไปยังกระทรวงการต่างประเทศด้วยในการเก็บอัตลักษณ์ข้อมูลเพิ่มเติมค่ะจากชายแดนของสถานทูตเมียนมานะคะ กล่าวอีกนะคะคุณผู้ชมทางรองศาสตราจารย์ทวิดา บอกว่าส่วนเรื่อง ของกระทรวงมหาดไทยเนี่ยมีการเพิ่มวงเงินในการจัดการศพศพละ 100,000 บาทโดยไม่ต้องคิดในเรื่องของรายละเอียดว่าเป็นหัวหน้าครอบครัวหรือผู้หารายได้หลักของครอบครัวหรือไม่แล้วก็กำหนดนะคะว่าจะจ่ายล็อตแรกที่ได้รับการรับรองแล้วในวันที่ 18 เมษายนนี้ ซึ่งกระทรวงมหาดไทยก็ขอเวลาให้ทางกทมเร่งนำร่างไปพิสูจน์อัตลักษณ์นะคะส่วนนี้เพื่อที่จะสามารถเยียวยา เงินค่าจัดการศพ คุณผู้ชมได้ยินเสียงไหมคะ แจ้งกันเข้ามาได้ว่าเสียง หายไหมพอดี ไมค์มันดับไป ให้ดูบรรยากาศตอนนี้ก่อนฝนตก หนักเลยนะคะที่ด้านหน้าของตึกสตง.มีการเจ้าหน้าที่จากทางกองทัพอากาศที่เดินทางมาแล้วก็ รถจอด บางจุดที่เราถ่ายทอดสดคุณผู้ชมอยู่เดี๋ยว ตอนนี้ชมบรรยากาศฝนตกที่ด้านหน้าไปก่อนแล้วก็การทำงานของเจ้าหน้าที่เนี่ยจะเห็นว่ามีแต่ละเต็นท์แต่ละรถคือก็ยังคงมีกองอำนวยการมีทุกอย่างอยู่เหมือนเดิมนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าในส่วนนี้เองเนี่ยเราก็ต้องเตรียมพร้อมในเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆทั้งเครื่องมือขนาดใหญ่เครื่องมือขนาดเล็กเครื่องจักรต่างๆที่จะเข้าไปช่วยเหลือทำให้ คุณผู้ชมขออภัยไมค์น่าจะมีปัญหาตอนนี้ ได้ยินเสียง แล้วไหมคะ เจ้าหน้าที่จากกองทัพอากาศนะคะตอนนี้ที่เข้ามาในพื้นที่แล้วก็เดี๋ยว ให้ดูบรรยากาศนี้นะคะผู้สื่อข่าวที่ติดตามทำข่าวฝนตกลงมาอย่างหนักนะคะขณะนี้ก็เราก็ได้อยู่ฝั่งตรงข้ามในพื้นที่ที่มีการอนุญาตให้ทำข่าวนะคะคุณผู้ชมต้องบอกว่า หนักขึ้นเรื่อยๆนะคะสำหรับฝนที่ตกลงมาเดี๋ยวต้องรอดูการทำงานทางเจ้าหน้าที่แต่ว่า คาดว่าน่าจะช่วยในเรื่องของฝุ่นนะคะคุณผู้ชมที่จากการขุดเจาะโครงสร้างต่างๆตัวฝุ่นน่าจะเบาลงเพราะว่ามีฝนตกลงมานะคะก่อนหน้านี้ก็มีการฉีดในเรื่องของน้ำอยู่ด้วยนะคะสำหรับ เครื่องจักรที่ทำงานเพื่อป้องกันในเรื่องของฝุ่นนี่เป็นความคืบหน้าล่าสุดที่มารายงานให้ทราบเดี๋ยวหากว่ามีความคืบหน้าเพิ่มเติมอย่างไรเดี๋ยวมารายงานคุณผู้ชมอีกครั้งเดี๋ยวตอนนี้พักสัญญาณกันก่อนนะคะทิ้งท้ายไปด้วยบรรยากาศการทำงานของทางเจ้าหน้าที่แม้วันหยุดยาวและฝนตกยังคงทำงานกันอย่างต่อเนื่องเร่งค้นหาผู้สูญหายที่อยู่ภายใต้ตึกสตง.ที่ถล่มลงมา หลังจากที่เกิดเหตุแผ่นดินไหวเมื่อวันที่ 28 มีนาคมที่ผ่านมานะคะเราติดตามความคืบหน้ากันก่อนแล้วก็เดี๋ยวหากว่ามีอะไรเพิ่มเติมจะมารายงานนะคะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะเรื่องสู่ซัพพอร์ตรายงานค่ะ
นอนเลย